สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาโปรแกรม ตัว GP300 นะครับ เราจะใช้ตัวนี้นะครับ เป็นแบบ อาร์ เอส สองสามสองนะครับ อันนี้ สายก็จะเป็นตัวนี้เลยครับ นี่นะครับ สายก็จะเป็นฐานเก้าโวลต์ใส่เข้าไปเรียบร้อยนะครับ ต่อมาเราก็เอาตัวนี้นะครับ ใส่อยู่ด้านหลังนะครับ นะครับ หลังคอมพิวเตอร์ของท่านนะครับ อันนี้จะทำให้ดูเป็นแบบ อาร์ เอส สองสามสอง นะครับ ก็คือคอมท่านต้องมีพอร์ต อาร์ เอส สองสามสอง นะครับ ถึงจะใส่ถึงจะใช้ได้นะครับ เป็นสายโปรแกรมตัวนี้ เราจะลองแบบโปรแกรมแบบเดิมๆที่ส่วนใหญ่เขาทำกันนะครับ แล้วก็เอานี้มาใส่ครับ นี่นะครับ เดี๋ยวนะครับ นี่ครับ แล้วก็เปิดเครื่องอีกรอบนะครับ เมื่อกี้ลืมปิดไว้นะ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ตั้งกล้องดีๆก่อน โอเคครับ ก็เป็นเมนูบูตดอสเหมือนเดิมนะครับ ที่ทางร้านทำไว้นะครับ ก็กดศูนย์หนึ่งครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเมนูประมาณนี้นะครับ พอเข้าเมนูศูนย์หนึ่งแล้วก็มาที่ตรงเบอร์ ไอ เอ็น จี นะครับ มันมีหลายตัวนะครับ แต่ตัวนี้จะใช้อันนี้นะครับ ไอ เอ็น จี นะครับ กดเข้ามาปุ๊บก็มาที่ เอฟ เก้า ด้านล่างนะครับ เอฟ เก้า แล้วก็มาที่ เอฟ สาม ครับ คือมาเช็คเช็คตัวสายโปรแกรมว่าใช้ได้ไหมครับ กด เอฟ สาม ครับ นี่ครับ ตรงนี้คือใช้ได้ปกตินะครับ ตรงนี้ก็ใช้ได้ปกติ พอเราเทสเสร็จแล้วก็จะขึ้นโอเค นี่คือใช้ได้นะครับ เรากด เอฟ สิบ ออกไปครับ แล้วกด เอฟ สิบ อีกทีนึงครับ อันนี้เป็นเมนูด้านหน้าสุดนะครับ เราก็มาที่ เอฟ สาม นะครับ แล้วก็มา read นะครับ นี่นะครับ กด เอฟ สอง ครับ นี่ครับ ก็จะมีเสียงแบบนี้นะครับ แล้วก็จะ read แป๊บเดียวครับ เสร็จ นี่นะครับ ก็จะเสร็จเรียบร้อย ทีนี้ก็มากด เอฟ สิบ ครับ เอฟ สิบ ทีนี้เราจะมาแก้ช่องความถี่นะครับ ก็มากด เอฟ สี่ ครับ นี่นะครับ แล้วก็มาที่ เอฟ ห้า ครับ สมมุติว่าเราจะเปลี่ยนช่องแรกเลยนะครับ นี่นะครับ ที เอ็กซ์ อาร์ เอ็กซ์ สมมุติว่าเรากดลงมาปั๊บ นี่นะครับ เรากดได้เลย หนึ่ง สี่ ห้า ศูนย์ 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 ลืมจุด หนึ่ง สี่ ห้า จุด ศูนย์ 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 นี่ครับ แล้วก็ หนึ่ง สี่ ห้า จุด ศูนย์ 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 นี่นะครับ แล้วก็เปลี่ยนแค่นี้ก็พอแล้วครับ แล้วกดให้ดีๆ ศูนย์ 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 นี่นะครับ นี่คือเปลี่ยนแค่นี้ก็ง่ายๆครับ ถ้าจะเปลี่ยนช่องต่อไปก็กดนี่เลยครับ เอฟ สี่ กับ เอฟ ห้า เอฟ สี่ กับ เอฟ สาม นะครับ เอฟ สี่ ก็ไปช่องต่อไป เอฟ สาม ก็ช่องถัดมาช่องก่อนหน้านี้นะครับ ไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ ก็จะได้ประมาณ สิบหก ช่องนะครับ ครับ สมมติว่าเราทำตรงนี้เสร็จแล้ว ง่ายๆแบบนี้นะครับ เราก็กด เอฟ สิบ ครับ แล้วก็ เอฟ สิบ อีกทีหนึ่งครับ ทีนี้เราจะมาโปรแกรมเข้าไปในเครื่องนะครับ เราก็กด เอฟ สาม ครับ เอฟ สาม นะครับ แล้วก็มา เอฟ แปด นะครับ ทีนี้เราจะกด เอฟ แปด เพื่อโปรแกรมเข้าไปในเครื่องนะครับ แปด ครับ แล้วก็ เอฟ สอง ครับ continue นี่ครับ ก็จะโปรแกรมเข้าไปในเครื่องเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ ง่ายๆแบบนี้เลยครับ การโปรแกรม GP300 ก็ง่ายๆแบบนี้นะครับ ประมาณนี้เลยง่ายๆครับ ไม่ยากมาก ก็สำหรับท่านใดที่สนใจที่จะโปรแกรมช่อง GP300 ก็ติดต่อทางร้านมาได้นะครับ เดี๋ยวจะขึ้น คิว อาร์ Code ไว้ให้สแกนนะครับ ท่านใดสนใจโปรแกรมช่องเป็น GP300 หรือว่ารุ่นอื่นๆก็มีนะครับ ก็ทำได้ครับ ก็ยังไงสนใจตัวไหนก็ลองสอบถามเข้ามาดูได้ที่ร้าน BoboRadioShop นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ